สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Think ต่างทางธุรกิจ รายการที่จะนำพาท่านไปสู่แนวทางการดำเนินธุรกิจที่แตกต่างและสร้างสรรค์ให้ประสบความสำเร็จ วันนี้ ผมจะพาท่านมาพบกับบ้านของขนมไทย บ้านที่เกิดจากความรัก และก็ความมุ่งมั่นที่มีต่อการทำขนมแบบไทยๆบ้านขนมไทยโคราชนี้อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ
그렇게 웃고 있어. Yeah.
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาพบกับร้านขนมไทย ร้านขนมแบบไทยๆที่ไม่โบราณ โดยพิธีกรภาคสนามของเราคุณอุ้ยกับคุณตั๊กเนี่ย จะนำพาท่านผู้ชมเนี่ยไปชมบรรยากาศโดยรอบๆร้านครับ
Hey boy. Hey girl. So sweet together. <laughs> 언제나 언제 어디서나 행복을 느끼고 싶을 때
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการ Think ต่างทางธุรกิจอยู่นะคะ ดิฉันอุ้ยค่ะ
และดิฉันตั๊กค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับร้านบ้านขนมไทยค่ะ ซึ่งเหมาะกับใครหลายคนนะคะที่ชอบขนมหวานแบบไทยๆนะคะ รวมทั้งเบเกอรี่อร่อยๆ พร้อมกาแฟสดหอมๆค่ะทำให้พลาดไม่ได้เลยค่ะกับวันนี้นะคะ ร้านขนมในบรรยากาศแบบไทยๆท่ามกลางธรรมชาติที่ร่มรื่น ร้านบ้านขนมไทยค่ะ
ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับผู้ที่จะพาเราไปรู้จักขนมอร่อยๆภายในร้านนะคะ นั่นก็คือคุณสุดาเหรียญมณีค่ะ ซึ่งก็เป็นเจ้าของร้านบ้านขนมไทยอร่อยๆแห่งนี้นี่เองนะคะ ตามอุ้ยกับตักมาเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
모두가 웃고 서로 사랑하는 것.
สวัสดีค่ะหนูสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี ค่ะ
สวัสดีคุณสุดานะคะ ขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าคุณป้าเอกแล้วกันนะคะ
ค่ะ อ๋อได้ค่ะเชิญเลยค่ะหนู
ค่ะวันนี้
บ้านขนมไทยก็ยินดีต้อนรับนะคะค่ะ
ค่ะ วันนี้เอ่อคุณป้าจะมีอะไรแนะนำเราเป็นพิเศษไหมคะ
<chuckles> ค่ะ อ๋อที่นี่อะถ้าเป็นของแนะนำคือตะกร้าขนมไทยค่ะหนูเป็นตะกร้าของฝากนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยคือใครมานี่จะไปฝากผู้ใหญ่เป็นงานวันเกิดหรือว่าไปเยี่ยมเอ่อผู้ป่วยไปเยี่ยมเอ่อผู้อะไรล่ะผู้สูงอายุอะไรเงี้ยได้หมดเลยค่ะเพราะแทนที่เราจะใช้เอ่อตะกร้าผลไม้ที่เป็นผลไม้นำเข้าอะไรพวกนี้นะคะเราก็หันมาใช้ขนมไทยซึ่งมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอ่อฝีมือคนไทยล้วนๆ
ค่ะ
แล้วก็อุปกรณ์อ่าหมายถึงว่าส่วนประกอบก็เป็นพวกกะทิเป็นแป้งเป็นน้ำตาลเป็นกล้วยเป็นมันอะไรพวกนี้ค่ะหนู
ค่ะค่ะ
ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยทั้งตะกร้านี้เลยนะคะเพราะตั้งแต่นำเสนอตั้งแต่การสานตะกร้านะคะ
ค่ะ น่าทาน ค่ะ
แล้วก็ขนมไทยที่นำมาจัดวางเรียงเพื่อให้สวยงามค่ะ
ค่ะ ถือเป็นการรักษาวัฒนธรรมไทยไปอีกในตัวด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะก็ได้สืบสานงานให้เด็กรุ่นหลังๆนะคะ
น่าทานด้วยนะคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะพวกกลุ่มกลุ่มเด็กๆวัยรุ่นก็ได้รู้จักว่าเออขนมไทยที่นี่ทานเนี่ยมีชื่ออะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
Hey boy. Hey girl. So sweet together. <laughs> 언제나 언제 어디서나 행복을 느끼고 싶을 땐 사랑의 맛 가득한 모든 곳을 찾아 떠나봐요. 촉촉한 초코 케이크와 향긋향긋한 커피 한 잔의 즐거움, 혀끝을 타고 녹아드는 옷 색깔의 아이스크림을 맛볼 때면 황홀해 너무나 짜릿해 모든 게 소중해 이 순간 감사해. Oh, 함께 즐겨요 달콤한 느낌. Oh, 함
หลังจากที่เราได้ไปชมบรรยากาศภายในของร้านแล้วนะคะ และยังสนุกกับการทำขนมอีกค่ะ และยังได้ชิมขนมอร่อยๆภายในร้านแล้วนะคะทำให้ท่านผู้ชมคงอยากจะเริ่มทานอาหารขนมไทยแล้วใช่ไหมล่ะคะ
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เวลาของเราทั้งสองคนหมดลงแล้วนะคะ
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณคุณป้าค่ะที่พาเราทั้งชมและก็ทั้งชิมทั้งทำขนมในร้านนะคะและค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อสนุกสนานกันเลยใช่ไหมคะ ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ขอขอบคุณคุณป้าตรงนี้ไปก่อนแล้วก็
ค่ะ
ในช่วงต่อไปนะคะ คุณป้าก็ยังคงอยู่กับเรานะคะ
ค่ะ อ๋อได้ค่ะหนูเต็มใจค่ะค่ะ
อ่า จะได้พบกับอาจารย์อานนท์ในช่วงสนทนาทางธุรกิจค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราทั้งสองคนตั๊กแล้วก็อุ้ยขอลาไปก่อนยังไงขอขอบคุณคุณป้าและก็ร้านบ้านขนมไทยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะยินดีค่ะหนูยินดีค่ะค่ะ
소중해 이 순간 감사해. 오, 함께 즐겨요 달콤한 느낌.
ครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับบรรยากาศโดยรอบของทางร้านบ้านขนมไทยเอ่อก็คงได้รับความสนุกสนานจากการพาทัวร์ของพิธีกรภาคสนามของเราไปแล้ว
อืมค่ะ
ต่อมานะครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับเจ้าของร้าน
ค่ะ
คุณสุดาเหรียญมณีหรือเรียกสั้นๆว่าป้าเอกแล้วกันนะครับ
อ๋อได้ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับ คำถามแรกที่ต้องถามก็ต้องถามว่าที่มาที่ไปของร้านบ้านขนมไทยโคราชเนี่ยฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงครับ
คือจากจุดแรกๆคือตอนแรกพี่เรียนจบอะนะคะ
อือฮึ
เรียนจบแล้วคราวนี้พี่สาวเขาก็เอ๊ะ คือพี่สาวเนี่ยรับราชการกันหมดทุกคนคือพี่มีพี่น้องหกคน
อืม โอ้โห
แล้ว <laughs> ใช่ค่ะค่ะแล้วพี่น้องเขาก็รับราชการกันทั้งหมด
ครอบครัวคนสมัยเก่านะฮะ
แล้วเรา แต่คุณแม่เนี่ยคุณแม่มีอาชีพคือค้าขายคือทำดอกไม้ขายเงี้ยค่ะคุณ
อืม ในโคราช
ใช่ค่ะแล้วคุณแม่ก็คิดว่าเอ๊ะเราน่าจะมาเอ่อทำอะไรที่มันสืบต่อเป็นงานค้าขายดีกว่า
ครับ อืม
เพราะคือจากรับราชการแล้วแกก็เห็นว่าเออลูกทุกคนเขาก็มั่นคงดีแต่ว่าเหมือนกับว่าอย่างพี่เนี่ยอยากจะให้เปลี่ยนทิศทางคือแกชอบอาชีพค้าขายด้วยอาจจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
อือฮึ อืม อื มอืม
ก็เลยมาให้พี่เนี่ยลองทำขนมค่ะ
อืม
คือตอนแรกๆเนี่ยเขาก็คิดว่าเอ๊ะตลาดเบเกอรี่เนี่ยไม่น่าจะ work เพราะว่าคนทำเยอะคู่แข่งเยอะ
อืม ตอนนั้นนี่กี่ปีมาแล้วล่ะครับ
ตอนนั้นนี่ตั้งแต่เริ่มทำคือตั้งแต่พี่เรียนอยู่ที่ราชภัฏโคราชอะนะคะ
อือฮึ
คือปีสองเก้าค่ะคุณ
โอ้ปีสองเก้าครับก็ตอนนั้นก็
<laughs> ค่ะ สองเก้าแล้วคือเริ่มทำเนี่ย
อือฮึอือฮึ
คือเริ่มมาติดตลาดก็ประมาณปีสามหนึ่ง
อือฮึใช้เวลานานอยู่อือฮึ
ค่ะสามศูนย์สามหนึ่งค่ะ คือตอนแรกเราก็ทำแค่หนมชั้นเอ่อวุ้นกะทิ เอ่อข้าวเหนียวแก้วเปียกปูนเลยแค่เนี้ยค่ะ
เน้นขายส่งหรือว่าขายหน้าบ้านฮะ
อ๋อก็เน้นเน้นเหมือนกับเราขายคือเมื่อก่อนนี้ขายอยู่ที่ตลาดค่ะ
อ๋อขายที่ตลาดเลยครับ
ค่ะขายที่ตลาดเอ่อพี่จะขายอยู่ที่ตลาดประมาณสักสองสามปีได้พอหลังจากที่เราดูแล้วสภาพลูกค้าเหมือนกับว่าติดเราแล้ว
อือฮึอือฮึ อือฮึ
ก็เลยย้ายมาอยู่ที่บ้านค่ะคือย้ายมาอยู่ที่บ้านก็ยังไม่ได้ทำรูปแบบ
อือฮึ ก็คือที่นี่เลย
ค่ะที่นี่เลยแต่ก็ยังทำแบบเป็นบ้านห้องแถวธรรมดาค่ะ
อ่าฮะ อือฮึอ่า
พอหลังจากที่เราเอ่อทำมาสักประมาณ ปี สามห้า เนี่ยก็เริ่มที่จะเก็บเงินเก็บรายได้
อือฮึ
ก็เลยคิดว่าเออมาปรับปรุงหน้าบ้านเรา ให้เป็นบรรยากาศที่เข้ามาเหมือนอยู่ในบ้าน
อืม อืม
ให้มีความเป็นกันเอง มีความเออแล้วสิ่งหนึ่งที่ที่ที่นี่เน้นคือตู้ขนมไทย
อือฮึ
ก็เหมือนกับว่าเรามาปุ๊บขนมไทยมีมีบ้านอยู่ ก็เลยคิดเป็นคอนเซปต์ว่าต้องเป็นบ้านขนมไทย
โอ้ขนมไทย
ค่ะ
อื
อืมค่ะ
มครับแล้วก็เห็นคอนเซปต์ร้านเนี่ยไม่ใช่แบบที่เราเข้าไปในร้านขนมไทยปกติทั่วไป
ค่ะ
แบบตกแต่งแบบไทยๆแล้วก็มีชั้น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 ที่นี่เข้ามาเนี่ยโอ้โหสิ่งที่สะดุดตาอันผมอันแรกเลยคือ
ค่ะค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
มีห้องตุ๊กตาครับ
<laughs> ค่ะ
ห้องตุ๊กตาที่มีตุ๊กทั้งตุ๊กตาบายตุ๊กตาสาบสมัยโบราณตุ๊กตาอ่าแบบรัสเซียโอ้เต็มไปหมดเลย
เพราะว่าค่ะ ค่ะ ค่ะ บาร์บี้อะไรอย่างนั้นค่ะถ้าตุ๊กตาไทยอะไรเราก็มีค่ะอาจารย์คือว่าของพี่เนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยเด็กอ่ะจะไม่มีอะไรเล่นก็มีแต่ตุ๊กตาใช่ไหมคะเราก็ฝังใจมาตั้งแต่ตุ๊กตาที่เป็นกระดาษนะคะตุ๊กตาเป็นกระดาษแล้วก็เป็นตุ๊กตาเป็นผมทองผมอะไรเงี้ย
ฮะ อืม อืมอืม อืม อืม อืมอืม
ก็เลยเก็บสะสมมาเรื่อยๆแต่ทีนี้ก็เลยจนเป็นลักษณะที่ว่าเออถ้าเราทำห้องให้เขาอยู่เนี่ย
อืม อืม
แล้วก็จะเป็นบรรยากาศของแต่ละที่ที่ เอ่อเราซื้อมาเองบ้างลูกค้ามาฝากบ้างเพื่อนพี่น้องญาติอะไรเงี้ยค่ะเขาเอามาฝากก็จะเป็นแหล่งรวมที่สามารถที่จะหาความรู้ได้ด้วยค่ะ
อืม อืม อืม
ค่ะ
และจากความชอบตรงนี้หรือเปล่าฮะทำให้ร้านที่ตกแต่งออกมาเนี่ยมันเป็นแบบผสมผสานระหว่างไทยกับตะวันตกเหมือนกับตุ๊กตาที่เก็บสะสมนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
มีทั้งแบบเอเชีย
ค่ะ
แบบอาหรับก็มีแบบ
<chuckles> ค่ะ
ตะวันออกแบบญี่ปุ่นก็มีเพราะงั้นแล้วอาหารด้วยเพราะผมลองชิมแล้วขนมไทยร้านเนี้ยจะรสชาติไม่เหมือนกับ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะคือที่ที่อื่นเนี่ยเขาจะเน้นความหวานเป็นหลัก
ร้านอื่น ฮะ
คืออย่างอย่างน้อยๆเนี่ยขนมไทยเราคิดว่าถ้าหวานมากเนี่ยสุขภาพก็ไม่โอเคใช่ไหมคะ เพราะเดี๋ยวนี้เขาจะเน้นเน้นเรื่องสุขภาพ
ฮะ
ถ้ากินหวานก็คือเป็น <chuckles> เป็นพิษต่อร่างกาย เพราะฉะนั้นเราก็จึงเน้นใช่
ใช่ อายุเยอะแล้วก็เบาหวานก็เริ่มจะมาแล้ว
<chuckles> เน้นเรื่องอ่อนหวานแล้วก็ความละมุนละไมคือจะไม่หอมจนเกินกว่าเหตุเพราะว่าเราจะไม่ปรุงแต่ง
ฮะ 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 อือฮึ
กลิ่นที่มันเป็นไม่ไม่ใช่ธรรมชาติ
อืม
เราจะใช้แค่น้ำใบเตยน้ำดอกมะลิ
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็กลิ่นควันเทียนแค่นั้นเองค่ะในการทำค่ะ
อือฮึ ครับ โอเคทีนี้มาทราบถึงเรื่องของกลุ่มลูกค้าครับ
ค่ะ
ไม่ทราบว่ากลุ่มลูกค้าประจำประจำที่นี่จะเป็นกลุ่มลูกค้ากลุ่มไหนอะครับ
ก็ส่วนมากจะเป็นกลุ่มผู้ใหญ่แต่วัยรุ่นเขาก็ชอบนะคะคือเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขาก็หันมาทานขนมไทยเพราะว่าขนมไทยเดี๋ยวนี้มันมันเราไม่ใช่แบบโบโบราณเกินไปอะนะคะ
อือฮึ อือฮึ อ่าใช่ใช่
เราก็มือเหมือนกับว่ามีเอ่อมีกลิ่นไอของความเป็นตะวันตกบ้างนิดหน่อย
อืมเพราะว่ารสชาติที่ผมลองชิมดูเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือทานกับพวกกาแฟ
ใช่ค่ะ
โกโก้เนี่ยเข้ากันพอดีพอดีเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ฮะ
ค่ะก็เป็นกลุ่มแต่ส่วนใหญ่เนี่ยหลักๆก็คือกลุ่มลูกค้าตั้งแต่อายุเอ่อสามสิบขึ้นไปอะค่ะ
อือฮึอือฮึ
คือกลุ่มวัยรุ่นก็คงจะมีคุณพ่อคุณแม่ซื้อไปให้ทานบ้าง
อือฮึ
หรือว่าซื้อฝากเพื่อนบ้างอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
อืมฮึฮึทีเนี้ยเนี่ยสินค้าเนี่ยพอเข้ามาในร้านแล้ว
ค่ะ
มีลักษณะแบบหลายแบบอะแบบ
ค่ะ
ย่อยๆก็มีแบบเป็นกระเช้าก็มีแบบซื้อไปฝากกลับบ้านก็มีตรงนี้มีอะไรเป็นแรงจูงใจหรือว่าทำไมถึงได้ทำสินค้าออกมาแบบหลากหลายแบบนี้ฮะ
ค่ะ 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 คือเราเราจะจัดกลุ่ม ช่วงเช้าเนี่ยคือเราจะวางงานเด็กนี่ค่ะอาจารย์
อือฮึ
ช่วงเช้าเนี่ยเด็กเขาจะต้องทำขนมสด
อือฮึ
ให้เสร็จบริการก่อนเที่ยง
อือฮึ
พอช่วงบ่ายกลุ่มเด็กก็จะต้องไปทำของแห้ง
อือฮึ
ซึ่งสามารถที่จะเก็บไว้ได้นาน
ก็คือพวกนี้
ค่ะใช่ค่ะคือพวกของแห้งๆแล้วนอกนั้นเราก็ยังมีเอ่อมีเหมือนเหมือนกับว่าอาชีพเสริมให้เด็กคือนอกจากที่เขาจะทำกับเราแล้วก็อาจจะอืมมีกลุ่มพี่น้องเขาที่มาอยู่
อือฮึ
ที่อยากจะทำบางสิ่งบางอย่างที่เป็นของแห้งหมายถึงว่ามาให้เราแล้วเราก็ดูคุณภาพควบคุมทางด้านคุณภาพควบคุมรสชาติอะไรเนี่ยใช่ค่ะค่ะคือก็จะมีกลุ่มเด็กที่เขาก็จะมีรายได้เสริม
อือฮึ อืม จากประสบการณ์ของเราที่เรามีอยู่อืม อือฮึอือ
ของเขาตรงจุดนี้อีก
อืมครับ
ค่ะ เพราะตรงนี้เราก็จะกระจายงานอย่างที่อาจารย์เห็นคือข้าวตังธัญพืชนี่นะคะพี่ก็ได้โอท็อปสี่ดาวเนี่ยมาสามปีซ้อนค่ะ
อือฮึ
เอ่อคือเป็นอันนี้เน้นเป็นข้าวตังข้าวกล้องค่ะซึ่งเป็นข้าวกล้องมาจากสุรินทร์
ฮะ อือฮึ
ค่ะโดยตรงเลย
ก็เห็นจากกลุ่มอาชีพบ้านขนมไทยของทางสุรินทร์ที่ทำแล้วอย่างอันอันนี้ล่ะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ คือ อย่างอันนี้ก็เป็นเอ่อหม้อแกงหม้อดินค่ะ
อือฮึ
ก็คือเราก็ให้กลุ่มแม่บ้าน
อือฮึ
ที่เขาอยู่บ้านลำพุงหนองยะลักษ์เนี่ยค่ะ
อือฮึ
ตรงแถวโรงเรียนเอ่อ บุญเหลือนี่ค่ะอาจารย์ก็ทำเขาก็ทำหม้อดินส่งเราทั้งปี
ฮะ อ
ค่ะแล้วอย่างกระจาดที่อาจารย์เห็นนี่ก็จะเป็นกระจาดของอันนี้ของพนัสแล้วอันนี้ของอ่างทอง
ืม อ่ะครับ อือหือมาไกล
ซึ่งอันนี้เขาก็สร้างสร้างงานได้ตลอดทั้งปี
อ่ะฮะ ใช่ช่วยงานงานให้ชุมชน
คือค่ะค่ะเขาก็ส่งมาให้เราที่นี่ก็จะมีออเดอร์กันเป็นพันสองพันอะไรแล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อือฮึ อือฮึอือฮึ อืม
หลังจากที่เขาว่างงานทางด้านอืมทำนาทำไร่แล้วค่ะก็มามีอาชีพเสริมพวกนี้ต่อ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ค่ะ
และปริมาณการขายต่อวันนี้เยอะไหมฮะ
ก็ประมาณไม่ไม่ต่ำกว่าสองหมื่นขึ้นค่ะอาจารย์
อือหือ
ค่ะ
เยอะเยอะอยู่
ก็คือว่าถ้าวันไหนอย่างออเดอร์ปีใหม่อย่างเงี้ยอย่างตะกร้าเนี่ยบางบางวันห้าสิบกว่าชุด
อือหือ
บางวันถึงร้อยชุด
แล้วช่วงปีใหม่ล่ะครับ
<chuckles> ก็ปีใหม่ก็แล้วแต่แรงค่ะอาจารย์ก็คือเราจะออเดอร์ไว้ที่ว่า
<laughs> คือทำเท่าไหร่ก็ขายหมดมีไม่พอ
ใช่ค่ะออเดอร์ไว้ที่ตรงที่ประมาณสักร้อยตะกร้า
อ่ะฮะ อือหืออือหืออือ
คือถ้าอย่างนั้นก็ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบอะไรเงี้ยค่ะคือ
ฮะฮะ
limit อยู่ที่ประมาณไม่เกินร้อยค่ะ
ฮะฮะ
ก็อาจจะคะไซส์กันมีชุดสามร้อยห้าสิบสี่ร้อยห้าสิบ
อ่าฮะ
หกร้อยพันหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
อือหือก็แล้วแต่
ค่ะ
ความต้องการของลูกค้านะเขาอยากได้กระเช้าไซส์ขนาดไหน
ใช่ค่ะก็คือมีให้เลือกค่ะค่ะ
ทีนี้ตอนนี้ก็ใกล้ตรุษจีนแล้ว
ค่ะ
ทางร้านมี
อ๋อตรุษจีนของเราก็จะมีหนมเข่งหนมเทียนแล้วก็สิ่วท้อ
อ่า พิเศษอ่าฮะฮะ
ค่ะก็จะมีสิ่วท้อคือเราจะพยายามที่นำเสนอทุกเทศกาลค่ะอาจารย์อย่างพอวาเลนไทน์เราก็จะมีหัวใจที่เป็นลูกชุบอีก
อือหือ อือหือ
คือเราจะไม่ไม่พยายามที่ว่าให้มันเหมือนซบเซาอะนะคะถ้าช่วงไหนเงียบๆเนี่ยพี่ก็จะมีทำไอ้พวกของคาวมาขายอีกมีกระทงทอง
อ๋อครับ มีของคาวด้วย
อ๋อมีค่ะอาจารย์
ฮะ
มีกระทงทองมีเอ่อ อะไรล่ะ หลนปูเค็มค่ะที่เป็นขึ้นชื่อของคาวของที่นี่
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
อีกสองอย่างแล้วก็จะมีเอ่อหมี่กรอบค่ะ
อ่าฮะ
แต่พอดีว่าช่วงเนี้ยงานมันยุ่งมาก ก็เลยไม่ได้
<laughs> ก็ตอนนี้มีเท่าไหร่ก็ขายหมดแล้วครับ
เสนอค่ะ ค่ะค่ะ
<laughs> แต่ทีนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ร้านเราร้านเดียวผมเห็น
ค่ะ
จะมีป้ายเหมือนกับเป็น co-branding ร่วมกับซิสซอรี่
ค่ะ
ซึ่งเป็น
อันนี้คือเป็นหลานสาวค่ะ
ร้านสาก็เป็นร้านกาแฟ
ซึ่งเขาค่ะ
ฮะ
น้องเขาก็จบที่เอ่อขอนแก่นนี่ค่ะ
ฮะ
คือเขาจบเอ่อคนหนึ่งจบ food sci เป็นหลานเขย
อืม
แล้วอีกคนหนึ่งเขาก็จบทางด้านวารสารเนี่ยค่ะ
อืมอืม
ก็เลยมาหันเหมาทำ
อ
คือพอืเขาเห็นเรามาประกอบธุรกิจทางด้านนี้
ม อืม
รู้สึกว่ามันก็ไปได้ดีอะค่ะ
อืม
ก็เลยคิดว่าเออจะมาช่วยกันต่อยอด
ก็เลยเราจะ ส่งขนมไทยเข้าไปที่ร้านของเขา ของร้านซิสเซอรี่ใช่ไหม
ค่ะ อ๋อไม่ไม่ค่ะคุณซิซิลี่นี่คือเป็นแบรนด์ของเราด้วย
อ๋อเป็นแบรนด์ของเราเองเลยอ๋อ
พอค่ะคือเป็นแบรนด์ของเราทางด้านเบเกอรี่และก็ Coffee and กาแฟ
ฮะฮะ อืมอืมอืม
ค่ะ คือเป็นแบรนด์ของเราซึ่งเหมือนกับว่าต่อไปอีกสาขาหนึ่ง
แล้วก็เห็นอีกอันหนึ่งก็คือครัวเก้าคูณเก้า
ค่ะ ค่ะอันนี้จะจะเป็นด้านด้านอาหาร
อือฮึ
ค่ะเป็นด้านอาหารเลย
อันนี้เป็นแบรนด์ของเราเองหรือว่า
แบรนด์ของเราเองค่ะ
ก็เป็นของเราเองในกลุ่ม
ค่ะอันนี้ก็เป็นของหลานเขยอีกคนหนึ่งซึ่งเขาเป็นเอ่อเขาไปเรียนเชฟที่สวิตนะคะ
อือฮึ อืม อือฮึ
ไปเรียนทางด้านทำกับข้าวโดยเฉพาะ
อ๋อถ้างั้นสไตล์อาหารไทยเขาก็จะเป็นแบบตะวันตกเหมือนกัน
โอ้ยอาจารย์ต้องไปดูเองค่ะคือจะเป็นแบบฟิวชั่น
อ่าฮะฮะฮะ
ค่ะจะเป็นแบบฟิวชั่นแล้วลักษณะการจัดการทำเนี่ย
ฮะ
คือเขาจะทำผสมผสาน
อ่าฮะ
ก็จะเป็นอาหารไทยก็จะมีพวกเอ่อ ไอ้ขนมไอ้ของไทยกระจุกกระจิกพวกนี้ด้วยค่ะอาหาร
แต่ว่าของหวานเนี่ยเมนูของเราเข้าไป
ค่ะค่ะค่ะเมนูค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
และทีนี้เนี่ย ก็มาพูดถึงอนาคตกันแล้วล่ะครับ
ค่ะ ค่ะ
พอเห็นตอนนี้ก็คือมีแตกลายมาทำทางด้านของเบเกอรี่ก็มี
ค่ะ ค่ะ
ทางด้านอาหารก็มี
ค่ะ
มีแผนการอะไรในอนาคตอีกไหมฮะ
ก็ตอนนี้ที่ทำอยู่ก็คือเอ่อที่ครัวเก้าคูณเก้าเนี่ยจะมีจุดเด่นคือมีเรือนไทย
อืม
ค่ะคือพวกพี่เนี่ย จะชอบกันเอ่อลักษณะที่เป็น
อ๋อตอนนี้ก็จะเริ่มให้ความสำคัญกับด้านของครัวเก้าคูณเก้า
ค่ะ ค่ะค่ะก็หมายถึงว่าอย่างพี่เนี่ยพี่ก็จะทำอยู่ตรงนี้แต่เรามีเวลาว่างนิดหน่อยก็ไปดูแลลูกค้าที่ครัวเก้าคูณเก้าบ้างเพราะที่นั่นน่ะจะมีงานเป็นเอ่อศาลาเอ่อบ้านทรงไทยเนี่ยจะไว้จัดงาน
ซึ่งอยู่ในกลุ่มอ่ะฮะ อืมอืม อืม
wedding โดยเฉพาะ
แล้วอย่างของอ่าบ้านขนมไทยเนี่ยจะแตกสาขาหรืออะไรไหมครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อยังค่ะอาจารย์เพราะลักษณะคือขนมไทยเนี่ยมีจุด
ยังฮะ
จุดอ่อนคือเสียง่าย
อืม อือฮึ
คือทำยาก
อือฮึ
อย่างเอ่อเด็กเขาทำครั้งหนึ่งเนี่ยอย่างลูกชุบใช้เวลาทำประมาณห้าชั่วโมง
อือฮึ
สี่เอ่อสามชั่วโมงถึงห้าชั่วโมงแต่ขนมเนี่ยอยู่ได้แค่สองวัน
อื
สามวันแค่เนี้ยค่ะ
มอืม
มันก็เลยเป็นจุดด้อยที่เราไม่สามารถที่จะขยายสาขาออกไปให้มันเยอะกว่านี้
แล้วกำลังการผลิตล่ะครับ
กำลังการผลิตคือถ้าเราผลิตในเอ่อในเฉพาะกลุ่มเรา